วันนี้ก็กลับมา เจอเหตุการณ์ที่ เคยได้ยินมาบ้างแล้วว่าปลาทอง จะมีการกินตากัน ตั้งแต่เลี้ยงมาก็ยังไม่เคยเจอเหตุการณ์ที่ปลาทองมันตาหาย อันนี้เราก็เพิ่งกลับมาแล้วก็ สังเกตว่าเอ้า อ่า ปลาทองสิงตัวหนึ่งที่เลี้ยงไว้ตามันหาย ซึ่งเมื่อวานมันยังไม่หาย นี่ให้ดูกันเลย นี่หายไปแล้วตาหนึ่ง จับไม่ได้ว่าใครทำ อ่าถ้าจำไม่ผิดเมื่อวานเนี่ยยังอยู่ยังยังไม่เห็นข้อผิดสังเกต แต่มาวันนี้เช้านี้ก็คือมาดูปุ๊บ หายไปแล้วข้างหนึ่ง อ่าก็ต้องจับปลาเกเรไปแยกอีก เดี๋ยวต้องหาดูว่าตัวไหนเป็นปลาเกเร อืม ก็ดีนะที่ไม่ถึงกับเจ็บป่วยมาก ยังว่ายได้ปกติ อืม เป็นสิงลายวัวตัวน้อย จับผู้กระทำความผิดยังไม่ได้เดี๋ยวต้องแอบสังเกตการดู อืม หายไปแล้ว เคยเจอแต่ในช่อง YouTube ต่างๆว่าปลาทองมันจะกินตากัน นี่ก็เพิ่งเคยเจอเลยนี่ ก็ดูยังแข็งแรงดี เหมือน จะยังไม่ต้องแยกไป รักษาแต่อย่างใด ก็ยังดูเหมือนแข็งแรง ไปแล้วหนึ่งข้าง ก็ให้อาหารการกินที่ปกตินะ วันหนึ่งก็สองมื้อ <laughs> ก็ไม่น่าจะอดอยากต้องมากินตาเพื่อนเลย อืม อืม ก็น่าสงสารมาก ก็เดี๋ยวนี้คงจะต้องนั่งจับตาดูพฤติกรรมปลา ว่า ตัวไหนเป็นปลาเกเร แล้วก็จะจับแยกไปขังเดี่ยว ก็ดูความน่ารักของปลาตัวน้อยก่อน แต่ตามันดำใหญ่มากน่าจะเป็น ที่สนใจของเพื่อนๆ อืม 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 น่าจะเป็นการ รอกินอาหารแบบนี้หรือเปล่า เพื่อนเลยนึกว่าเป็นอาหารเม็ด แบบมารอกินอาหารก็เลยตอดตอดกันนึกว่าเป็นอาหารเม็ดก็เลย หลุดเข้าไปเลย เป็นปลาพิการไปเลย ลายวัว